ประสบการณ์ไทยลีกก็มีดีหนึ่งก็มีนะครับคือแจ้งเกิดจัดๆเนี่ยกับอาร์มี่ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็มาช่วยต้นสังกัดอย่าง
ครับ
เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็ลงไปที่ภูเก็ต เอฟ ซี ด้วยนะครับ
ครับ
เกมใน สี่สิบห้า นาทีแรกเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับทีมชาติไทยได้เขี่ยบอลก่อนนะครับ
ได้ลูกเตะมุมค่อนข้างถี่นะครับสำหรับทีมชาติไทยครับแปดนาทีเศษๆครับ
ก่อนโยนเข้ามาแล้วมงเรียบร้อยครับนี่ครับสัญญาณเตือนมาตลอดแล้วจังหวะนี้เนี่ยเป็นทางด้านของปวีณวัฒน์บุญยงครับ ก่อนหน้านี้ก็เห็นมาโดยตลอดนะครับว่าฮาจิซาลาฮุดดินเนี่ยออกมาเหมือนจะวืดบ่อยๆครับ
ครับ ก็เสียประตูจนได้นะครับสำหรับบรูไนครับผู้รักษาประตูหมายเลขสามสิบฮาจิซาราฮุดดินนะครับ ดูครับจังหวะ บอกว่าสวยงามครับจากลูกเตะมุมของทีมชาติไทยครับ แล้วก็เป็นกัปตันทีมครับ ปวินวัฒน์บุญยงครับจากบางกอกกล๊าส เอฟซีครับ เดี๋ยวดูลูกเตะมุมเปิดเข้ามานะครับโค้งเข้ามาเนี่ย ปวินวัฒน์ขึ้นโหม่งคนเดียวโล่งๆเลยนะครับ จังหวะแรกเนี่ยมีตัวหลอกอยู่นะครับโหม่งไม่โดนแล้วก็เลยมาถึงปวินวัฒน์นะครับ โหม่งเข้าไปครับ
คือแฟนบอลที่เชียงรายยูไนเต็ดสเตเดียมเนี่ย คืออยากจะได้เห็นอีกสักประตูนึงครับ
ครับอ่ายังยังมีเวลาอยู่นะครับอีกสองนาทีครับ ชุดบนทองแท้นะครับจะได้เตะมุมขึ้นมาครับ เปิดมาให้กับชนาธิปยิงลูกนี้ยังชกออกไม่ได้แล้วซ้ำอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ โอ้เอาจนได้ครับทีมชาติไทยโอ้จังหวะแรกชนาธิปยิงไปติดเซฟนะครับแล้วก็เข้าทางคนนี้ครับนฤบดินทร์ สองประตูต่อศูนย์ครับ
คือเรียกว่าจนได้เลยครับ
ครับ
บุกอยู่ในช่วงสิบนาทีสุดท้ายเนี่ยในช่วงที่ชนาธิปลงมาครับไทยมีโอกาสตลอดนะครับแล้วก็มาได้จากลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นลูกเตะมุมลูกสูตรเลยนะครับชุติพลเปิดมากลางประตูให้กับชนาธิปสงกระสินยิงไป
ดูครับจังหวะนี้
นึกว่าเข้าประตูแล้วครับ
ชนาธิปยิงดีครับอัดแล้วปัดออกมาเข้าทางของนฤบดินทร์ไม่เหลือครับ สองประตูต่อศูนย์แต่ว่าต้องรอจนช่วงทดเวลาบาดเจ็บเลยนะครับของครึ่งหลัง ต้องชมชุติพลนะครับ ไม่เปิดบีบไปตรงกลางครับแต่ว่าไหลเลี่ยนให้ เมสซี่เจนะครับ